Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมเอาละครับมาถึงคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับที่ผมค้นหาวิธีมาให้ทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้คงมีใครหลายๆคนถูกใจนะครับแล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่สาปแช่งผมนะครับ เพราะว่ามันไปเดือดร้อนชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากหรอกนะจ๊ะเพราะทุกคนก็โดนกันอยู่แล้วเอาล่ะผมจะมาพูดถึงอะไรครับวันนี้ พูดถึงอันนี้ครับหลายๆคนครับหลังจากเปิดโหมดห้องสมุดมานะครับนี่ครับก็คงจะอยากแต่งงานกับนักรบสาวที่ตัวเองต้องการใช่ไหมเช่นอย่างผมเนี่ยผมก็อยากจะตอนนี้มันเปิดให้เนี่ยค่าความชอบผมก็มี4นะครับก็คือไปเก็บเอานั่นเองนะครับก็คืออยากแต่งกับเตียวก๊กมั่งอยากแต่งกับคนนู้นคนนี้บ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่ ประเด็นก็คือว่าแม่งบางคนหลายใจไงอย่างผมแม่ง ชอบหลายตัวอยากจะได้มันเร็วๆอะถ้ามานั่งปลุกแบบมานั่งเก็บหัวใจทีละตัวผมว่ามันคงจะช้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัวที่มันเปิดให้เก็บค่าความชอบได้เนี่ยนะครับผมไปจด list รายชื่อมาแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับมันมีทั้งหมด20ตัวนะครับพูดให้ฟังคร่าวๆครับก็คือมีเอาแบบเร็วๆเลยนะเว้ยมีหลูเหมิงจกหยงซุนฮูหยินเตียวก๊กไต้เกียวแล้วก็เตียวเลี้ยวโจหยินเล่าเซียนเอียนสีโจโฉซุนฮกตั๋งโต๊ะแล้วก็ เตียวเสียน อีกิม งันเหลียนบุนทิวแล้วก็หองจูเหียบแดกคูล่าแล้วก็เล่าเปียวแล้วก็อ้วนสุดนะครับมีทั้งหมด20ตัวเอาล่ะ คลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการเก็บค่าความชอบเนี่ยนะครับ ทีเดียว10ตัวเลย นะครับครึ่งหนึ่งของ20เลยเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอพี่แบงค์ไม่มหัศจรรย์ มหัศจรรย์นะเว้ยทำได้ครับแต่ว่าคุณต้องมีเลเวลสูงพอสมควรนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเก่งกว่าชาวบ้านเขาอะ นิดนึงนิดนึงเอาล่ะปกติแล้วนะครับที่พวกคุณไปทำการเก็บค่าความชอบนะครับถ้าคุณไม่ แบบเขาเรียกอะไรนะพลิกจัดๆแบบกูซื้อช็อกโกแลตแจกให้แม่งแดกอย่างเดียวอะนะก็ แบบประเภทพวกตังน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเพชรน้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับก็มักจะไปเก็บกันที่นี่ครับก็คือเป็นใหญ่ในประเทศนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บวันนี้นะครับก็เลยยังมีแค่นั้นนะครับซึ่งมันก็มีข้อจำกัดจำเขี่ยของพวกคุณอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นใหญ่ในประเทศเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะ เก็บค่าความชอบเนี่ยมันได้เป็นบางตัวไงเพราะว่าบางตัวเราอัพไม่สุดหรือว่าเราอะไรเงี้ยพอเอาไปลงปุ๊บเนี่ยมันแพ้มันก็ไม่ได้ค่าความชอบถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ เก็บได้จำกัดพูดง่ายๆสุดท้ายมึงก็ต้องไปเสีย300เพชรซื้อช็อกโกแลตให้แม่งแดกอยู่ดีอ่ะโอเคนะประมาณนี้ครับส่วนตัวหลักๆที่ผมสมมุติว่าผมจะเก็บนะครับผมก็ใช้ชุดหลักของผมอ่ะมันก็จะเก็บได้ประมาณ 2-3 ตัวอ่ะยกตัวอย่าง นะครับชุดที่ผมใช้ประจำตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนครับเปลี่ยนบางทีมันก็อาจจะตายนะเว้ยผมก็จะเอานี่เลยลงนี่ลงนะครับแล้วก็ใครอีกซุนฮกเก็บได้ก็เก็บนะครับแล้วก็จกหยงแบบนี้แบบนี้ ตัวแทงก็มีแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วผมก็ใส่ ผมอาจจะใส่ซุนฮูหยินอีกคนนึงเพราะว่าซุนฮูหยินก็ปลุกได้อะไรประมาณนี้แล้วพอมีใครตายผมก็เอาตัวที่มันนั้นใส่เข้าไปนะครับอันนี้ผมได้เปรียบเพราะว่าผมเก็บ9เลเวล90เกือบครบทุกตัวแล้วไงมีแค่2ตัวที่ยังไม่ครบ90เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะลุยได้ถึงด่านสุดท้ายหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพวกคุณอาจจะลุยไม่ถึงด่านสุดท้ายเหมือนผมไง มันจำกัดจำเขี่ยของคุณเกินไปนะครับอ้าวมาถึงวิธีการอยากรู้ยังว่าทำไง เก็บที10ตัวทำงี้ครับผมบอกเลยครับทำงี้ครับเฮ้ยใครไอ้นี่มาวะโอเคช่องชมโลเลี้ยงค็อกเทล ก็ ผมจะใช้ที่เก็บอีกที่หนึ่งก็คือ PK ครับแต่ การตี PK เนี่ยเราก็ต้องชนะด้วยถูกป่ะเราถึงจะได้ค่าความชอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับผมขอเลือกใช้ PK 3v3 ครับ เข้าไปเลยครับPK 3v3 แล้วเสร็จแล้วเฮ้ยแล้วมันจะเก็บยังไงครับวิธีการคือเก็บงี้ครับอันนี้ต้องขออภัยคนเลเวลน้อยนะครับผมเลือกท้ารบเลยครับแล้วเลือกคนที่มีเลเวลน้อยเนี่ยครับอย่างนี้ครับ เนี่ยวีวีเนี่ยครับใช่ป่าววะอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมก็เปลี่ยนครับเอาคนที่มีเลเวลน้อยมากๆนะครับ หรือว่าคนที่แบบ มันมีแต้มค่าคะแนนเนี่ยต่ำๆครับทำไมผมต้องเลือกคะแนนที่ต่ำๆเพราะว่าการเลือกแต้มที่มีคะแนนต่ำเนี่ยนะครับเวลาเราไปตีเขาเนี่ยแต้มเขาจะไม่ลดนะจะได้ไม่โกรธกันนะครับแต่มันจะขึ้นให้เป็นแก้แค้นให้อ่ะนะมันก็จะมีความแค้นอยู่ดีนะครับแต่ว่าแต้มเราจะไม่ลดแล้วข้อเสียของมันก็คือแต้มเราก็จะไม่เพิ่มนะครับแต่ว่าเราก็สามารถไปชนะเขาได้โดยใช้ทีมที่เราจัดเพื่อจะเอาหัวใจเนี่ยแหละ แล้วจัดยังไงล่ะให้มันได้หัวใจคุณก็จัดเต็มไปเลยครับ2ชุดนะครับก็ คือมันต้องมีทีมหนึ่ง มันต้องชนะ2ทีมอยู่แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทีมที่3มันไม่จำเป็นอะไรเลยครับเพราะว่ายังไงก็ตีไม่ถึงทีมที่3นะครับหรือบางคนแบบเอ้ยผมเผื่ออะไรไว้อย่างนี้ก็อาจจะจัด3ทีมเป็นแบบนี้หมดเลยแต่เราก็ต้องเลือกตัวที่เราจะเก็บก่อนไงว่า10ตัวแรกที่เราจะเก็บแบบเป็นใครนะครับโอเคนะประมาณนี้ประมาณนี้เราก็จะอาจจะใช้ตัวที่มัน เราอาจจะอัพสูงกว่าของเขาได้แต่ว่าผมท้าลบเลยแล้วกันนะครับ มาดูทีมของผมครับนี่ครับผมก็จะจัดแม่งจัดเต็มเลยครับ3ทีมนะครับผมก็เลือกไว้แล้วที่ผมต้องการนะครับสำหรับตัวที่มันเก็บยากๆไม่สามารถตีไปในด่านเป็นใหญ่ในประเทศได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเก็บได้10ตัวนั่นเองนะครับใครอยากให้ทีมไหนอยู่ก็ใส่มันไปนะครับแต่ว่าผมใส่ไว้15ตัวเลยนะไอ้พวกนี้มีหัวใจทุกตัวนะครับส่วนมันจะแพ้ชนะไม่รู้ครับส่วนใหญ่มันก็จะชนะแหละเพราะว่าเราเลเวล9 90 เห็นไหมคุณอยากได้ตัวไหนคุณก็ใส่ไปแต่แรกครับเนี่ยอยากจะแต่งกับตัวไหนนะครับคุณก็เลือกเอาไว้เป็นทีมที่ 1 ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแค่นี้เองครับคุณก็สามารถก่อกรรมทำเข็นกับชาวบ้านเขาได้แล้วนะครับส่วนถ้าสมมติว่ามีทีมใดทีมหนึ่งแพ้มันก็ต้องชนะ2ทีมอยู่ดีแหละนะครับมันก็จะได้ค่าของความชอบเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะครับก็ต้องขออภัยคนที่ถูกผมตีด้วยนะแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับว่าแต้มคุณไม่ลดหรอกนะครับแต่มันจะขึ้นอะไรวะแก้แค้นนะครับประมาณนี้ละนะครับก็ขอมาเก็บตรงนี้บางคนก็อาจจะเลิกเล่นไปแล้วด้วยไงนะครับมันก็เลยมีวิธีนี้เข้ามาหรือบางคนก็อาจจะไปตีแล้วไปเจอบอทอะไรแบบนี้นะครับแต่เซิร์ฟที่มีคนเล่นเยอะๆก็จะไม่เจอบอทหรอกนะครับ ผมตีเลยครับ ดูนะครับ แค่นี้ครับคุณก็จะสามารถเก็บได้ทีละ10ตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีทีมใดทีมหนึ่งมันพลาดแพ้ไปเนี่ยนะครับมันก็ยังมีทีมอื่นอยู่ไงนี่แหละครับมันก็เป็นวิธีในการเก็บค่าความชอบให้เพิ่มขึ้นไปได้นะจ๊ะเอาดูครับชนะแพ้ไม่รู้ก็ตีให้ดูแล้วกันนะครับ ดูดีว่ามันจะชนะจริงไหมครับเลเวลต่างกันเยอะนะครับ ผมก็90แม่งกับทุกตัวแล้วละ ไอ้ที่ลงมานี่ก็90ทุกตัวเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับก็ชนะแล้วครับนะครับแถมเราก็ยังได้เล่นตัวแปลกๆใหม่ๆไปด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราแพ้แต่ของเขาชนะเนี่ยเขาก็จะได้ค่าความชอบไง ก็วินวินทั้งคู่นั่นแหละถ้าพูดกันตรงๆอะนะ มาทีมที่2ครับชนะใหม่ อันนี้ค่าความชอบมันอาจจะยังไม่ขึ้นให้เห็นนะครับเพราะมันต้องตีหลายๆครั้งมันถึงจะขึ้นค่าความชอบแต่คุณตีได้วันละ5ครั้งอ่ะมันก็อาจจะขึ้นมา1ครั้งอะไรแบบนี้ มันก็จะขึ้นทุกวันวันละ1วันละ1อะไรประมาณนี้ไงเราก็จะได้ค่าความชอบมันก็โอเคใช่ปะล่ะ ประมาณนี้นะครับ ดูดิชนะไหมเนี่ยน้องแดกเนี่ยกับอีจิมเนี่ยนะครับอยากแต่งงานกับเธอมากนะครับเห็นไหมหลายๆคนอยากแต่งงานกับเธอครับ นี่ครับอ้วนสุดก็น่ารักเห็นไหมครับผมก็ใส่มาแม่งให้หมดเลยครับ นี่เราก็จะได้เห็น อะไรแปลกๆด้วยครับที่เราไม่ค่อยได้ใช้ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ โอเคนะครับเนี่ยครับก็จะเก็บชัยชนะได้2ครั้งนะโอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียเพชรนะครับก็มาใช้วิธีนี้กันได้นะจ๊ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.